สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับบ้านผมนะฮะ โอเคฮะวันนี้ผมก็จะมาเล่น part แรกฮะจนกว่าจะประมาณกี่ part ดีฮะ คอมเมนต์ได้นะจะให้ผมเล่นกี่ part ก็บอกมาได้นะฮะ โอเคผมจะพาไปสำรวจในบ้านกันเลย เดี๋ยว อันนี้เป็น ห้องนอนฮะ ก็ไม่มีอะไรฮะ โอ้ยมันก็นิดหน่อยฮะมั้งนะ ไม่นิดละบ้อง กว่า โอเคอันนี้ก็เป็นที่ทิ้งของนะฮะ น่าจุ๊บจุ๊บกงดาบแป๊บ มาฮะไม่ เออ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  เออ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  มา แอะ ก็ตามที่เห็นอะของผมหายหมดเลย เสียตาย อ๋อก็เห็นตามที่เห็นอะก็เป็นที่ทิ้งของนะฮะ อันนี้ก็เป็นห้องเก็บของผมเอง ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะอันนี้ก็เป็นที่ enchant จี เนี่ย แล้วส่วนข้างล่างเป็น สถานีรถไฟ นู่นไปด้านนอกนะฮะ โอเคฮะก็ไม่มีอะไรมากฮะก็ ชมบ้านก่อนนะฮะค่อยเล่นนะฮะ แล้วทุกคนงงอ่ะ บ้านทำไมถึงจำได้เหรอ โอเค โอเคฮะ โอ้คัน โอเคครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะฮะกดติดตามกด Subscribe หรือคอมเมนต์อะไรมาก็ได้นะสำหรับวันนี้